บูชาน้ำค่าน้ำค่าไฟหลวงพ่อ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ปัญหาคือเอาล่าสุดแล้วกันนะครับผมทำงานอยู่การไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้านครหลวง
ครับผมแล้วก็
แล้วไงวะ
เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมา30 กว่าปีแล้ว
เจ้ากรรมนายเวร
ครับแต่อันนี้
ครับผมรู้ได้ไงว่าเขามี
ก็มีพลังอยู่ว่าเขาเป็นเด็กเนี่ยแหละฮะ
เป็นเด็กเหรอ
ที่เป็นเด็กครับเขาแต่ ไหนมันพูดยากนะมันผ่านมาแล้วแต่ผมไปสักยักษ์ไงราหูมาสักยักษ์ข้างหลังเนี่ย
แต่ราหูมาเหรอ
ครับแล้วเนี้ยเขาฟาดกันแรง
แล้วราหูเคยมาลงหรือเปล่า
ครับก็ไม่รู้ว่ามาลงหรือเปล่า
พอมีองค์ด้วยใช่ไหม
ไม่เคย
มีก็เคย
แสดงอาการใช่ไหม
ก็
เคยครับ
เป็นคำรามเป็นยักษ์เป็นหัวเราะ
เมื่อกี้นี่ก็นั่นเหมือนกันครับ
เอามาหัวเราะที่ซะหน่อยสิ
<laughs>
สาธุโมทนาด้วย สาธุสาธุสาธุเอามาเยี่ยมเยียนกัน
โอ
เอา
้ย
เอ่ยพระนามหน่อย
โอ้ย ล่างก็ยังบำเพ็ญไม่ถึงยังเปิดไม่ได้
ร่างยังสงสัยอยู่เหรอ
บำเพ็ญไม่ถึงยังเปิดร่างไม่ได้ยังเปิดไม่ได้ครับ
โอ้ ย
อ้าวจะเตือน
มันอยู่ในมโนจิตให้มันมากราบองค์ราหู
อ๋อ
องค์กับหลวงพ่อปู่ราหูครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยมันอยู่ในจิตมันรู้ในจิตมันแต่มันยังปิดบังอยู่โอ้
ตกลง
คือรู้ในจิตครับ
ไม่ตกลงเป็นพระราหูเปล่า
ครับ
โอ
ใช่ไหม
มาให้มากราบองค์พระราหูแต่รู้ในจิตครับ
้
รู้เขารู้ในจิตของเขา
ครับผม
โอ้
สาธุ
ย
สาธุโมทนาด้วยพาลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานมาให้ได้
มันไม่เชื่อมันก็มีกำหนด
มันไม่เชื่อก็มีแต่หมดก็หมดครับ
โอ้ย
มันคงเชื่อละมั้งถ้ามันจะหมดน่ะ
เชื่อแล้วตั้งแต่ดูคลิปหลวงพ่อเนี่ยราหูมาลงใครพ่อสาธุโอ้ย
เหรอ
ท่านไม่อยู่เราให้ผมตามเอง
ครับ
ไปจ่อเลย
ให้ผมบำเพ็ญตามเองแล้วจะตามท่านทัน
เหรอ
ตั้งแต่ราหูมาลงองค์แม่วันเนี่ยแหละครับ
เหรอ
ผมสัมผัสได้ผมร้องไห้ในจิตเลย ผมจะมากราบไปวัดอื่นไม่ได้ต้องมาวัดนี้
ต้องมานี่เลย
ท่านโอ้ย
แล้วดูมานานยัง
ผมไม่รู้ตัวแล้วครับว่าท่านอยู่ยังไงเหมือนเป็นลูกหลานเป็นสายท่าน
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ แต่เราไม่ไปสำนักนู้นไปสำนักนี้ไปวัดนู้นวัดนี้โดนเขาแกล้งโดนเขาทำ แต่ท่านก็ไม่ให้เข้าท่านปัดออกให้ไม่งั้นมึงตายไปนานแล้ว
อ๋ออ๋อ
โดนควง
แสดงว่าตลอนอยู่หาจุดไม่เจอ
โอ้ย
ณเวลานี้ ก็ให้ร่างรับรู้ว่าองค์พ่อราหูอยู่ประจำตัวใช่ไหม
แต่ร่างเห็นเขาดูดวงว่าเป็นวันศุกร์ สีไม่ถูกคือสีดำสีราหู <laughs> ก็เลย ไปมองท่านในแง่ที่ผิดเนี่ยผิดตรงนี้แหละผมก็เอาผ้าไตรมาน้อมจิตถึงท่าน
สาธุอาโมทนาด้วย สาธุสาธุสาธุ
แต่หนักเรื่องวิญญาณเด็กเนี่ยเขาเล่นไม่เลิกตั้งแต่ผมสักยักษ์ลาหูเนี่ย
จากราหูก็เสร็จเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ครับเขาเข้าไปได้เขาคุมไปได้แต่เขามาแกล้งผม มัน ก็สักสายปู่เป็นปู่เวทนะครับเป็น
ดี ช่วยไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้หน่อยเดี๋ยว ตามนี้ ตกลงร่างโอเคยังนะเวลานี้
ก็ให้เขาปรับจิตปรับใจแล้วเข้าสมาธิทำดีเหมือนเดิม แต่ผมไปสักที่นี่นะตอนไปสักที่ตำหนักที่ไหนนะ ตำหนักพระ อาจารย์แล้วนะ
อาจารย์
มือเลยอาจารย์ขุนกวี ที่หลังเนี่ย บริวารปู่เวทแต่สายยักษ์กันแหละ ข้างหลังเนี่ยกันสายดำไง พอผมไปทำบุญที่ไหนผมโดนเขาทำเรื่อยเลย
แล้วโอเคป่ะนะเวลานี้
ให้รู้ท่านให้ดูจิตนะให้ผมรู้ในจิตเนี่ย
ชีวิตโอเคป่ะเงินทองปื๊ดปาดหรือเปล่า
เงินดีแต่เงินมันหมดหมดเลย คือทำงานต้องเกินเงินเดือน เหมือน ทำโอทีอย่างเดียวเลย ไปทำบุญที่ไหนก็เหมือนจะหมดอย่างเดียวเหมือนยังไม่ถูกจุดอ่ะเหมือนเราไม่
ไม่ให้เหลือเลย
ระลึกถึงท่านเนี่ยผมว่าเนี่ย
เข้าใจละ เป็นว่าณเวลานี้
จากมาสื่อกรรมแต่วันนี้
ท่านก็มาแจ้งข่าวแล้ว
ยังไม่พร้อม ครับ
ก็บำเพ็ญไป
หลัง 18ไปแล้วสื่อกัน
ก็กราบไหว้ท่านไป
ครับ
นะ
ครับ
เรื่องอื่นก็คงไม่มีอะไรมั้ง
ก็ไม่รู้มีวิญญาณเด็กกัน
วิญญาณเด็กก็ต้องมาเคลียร์
ครับเดี๋ยวรอเที่ยวหน้า มาสื่อกรรม
ไป อันนี้อันที่หนึ่งรู้ว่ามีกี่คน
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องเช็คครับเพราะว่าผู้หญิงคน
เท่าที่ประเมินน่ะ
ไม่ยังไม่แน่ใจครับ
เยอะ เป็นโหลเปล่า
ไม่ถึงครับเพราะว่าเด็กไม่รู้ใช่ลูกเราด้วยเปล่าที่อยู่กับผู้หญิงคนแรกเนี่ย
เอาเฉพาะที่ทางคาดว่าเป็นลูกเราอ่ะ
ผมก็ยัง
3 4 5
ไม่ถึงเกือบ
เกือบ
แล้วเด็กที่ตามมาอยู่ด้วยก็มีเขาชอบพาเพื่อนมา
ไม่เป็นไร เอาเฉพาะที่เป็นของเรานั่นแหละถ้าของเรามันจบก็เด็กอื่นก็ไป
ครับ ครับเอาของเราเลยครับ
ของเราเนี่ยถ้าเผื่อว่า3 4 5ก็เตรียมไว้3 เดือนแล้วกัน
ครับ
นะ ไปบอกลาเลยแล้วก็ เตรียมมาเคลียร์ไปจะได้จบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้มา
ครับ ได้เปิดมาลงเราได้งั้นโดนติดกับเด็กนะ
เดี๋ยวไว้มาเปิดกรรม
ท่านเขาไม่อยาก
ไม่ได้เธอเข้าใจไหมว่า เธอไปเชิญในหลวงมาอยู่กับ เด็กแบบว่าเด็กอนาถาเนี่ย
ครับ
แล้วในหลวงจะมาได้ไงในหลวงก็คงไม่มาหรอก
ใช่ครับ ไม่ยุ่ง
เขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่รังเกียจแต่ว่าให้เคลียร์ไปก่อน
ให้เคลียร์ก่อนใช่ครับติดตรงนี้แหละครับ
ตามนี้แหละ
ครับ
ทุก ไม่มีคำถามอะไรแล้วใช่ไหม
ก็มีลูกเนี่ยคนที่เสียได้ 4-5 ปีคดีก็ไม่กระเตื้องเลย เหมือนโดนปิดกั้น
มาหมดเดี๋ยวได้วันที่มาสื่อ
วันที่มาสื่อวันที่18นะ
วันที่มาสื่อเนี่ยนะทุกดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องก็จะมาแสดงตัวหมด
ครับ
อ๋อปู่ท้าวเวสเขาจะไปเรียก เขาก็จะไปเรียกตัวมันเลยว่าอ้าว
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้มันมีอุปสรรคในชีวิต ก็เชิญมาพูดมารายงานตัวแล้วก็ อะไรแล้วบอกความต้องการแล้วเราจ่ายได้ก็จ่ายไปต่างคนก็ต่าง
เคลียร์ครับต้องเคลียร์ให้ได้
happy แล้วก็แยกย้ายกันไป
ครับครับหลวงพ่อ
สาธุ
สาธุหลวงพ่อ
มีอะไรก็เปล่า
ก็ต้องเคลียร์ต้องมาวันสื่อดีกว่าครับ
ต้องมาอย่างเดียวแล้วมาปฏิบัติแล้วจะดีขึ้น
อย่างเดียว ครับผม
แล้วพลังงานเราดีขึ้นพลังงานเทพที่ไปอยู่กับเราก็ดีขึ้น
ครับ
เพราะว่า
แต่ผมลางานได้ทีนะโอ้โห3 เดือนเลยบวชพระเลยมั้ง
เอาเต็มเต็มเลย
ผมก็ต้องบวชพระเลยงั้นเนี่ย
ไม่รู้เราก็บอกว่าเราเนี่ยต้องขอลา3
ต้องลาบวชเลย
เดือนแล้วกันมันมีเหตุจำเป็น
อ๋อครับได้ครับ
ได้เดี๋ยวปู่เขาจัดการเองตามนี้
ครับ
มีอะไรอีก
เนี่ยเอาแค่นี้เอาแค่นี้สบายใจขึ้นเยอะแล้ว
สบายใจยัง ดีแล้ว
สาธุจะได้คนอื่นมั่ง โมทนา
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว มาแสดงอาการเนี่ยแสดงว่าของแท้ ถ้าแบบว่าหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงอึดอึดอาดอาดพวกนั้นน่ะ มันเขาเรียกอะไรว่ามันของไม่กล้าพิสูจน์ ตามนี้
ผมก็ไม่เชื่อตัวเองด้วยท่านก็เลย เล่น
ไม่เชื่อตัวเองด้วยครับท่านก็เลยลงโทษด้วย
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกเราเรียนหนังสือมานี่ใช่ป่ะแล้วหนังสือไม่ได้สอนให้เราไปรู้เรื่องพวกนี้นี่
ผมอยากได้น้ำมนต์หลวงพ่อพรมที่สักหน่อยฮะผมเพราะผมเคยสายยักษ์ที่สักเขาเป็นสายยักษ์
และ
ขออนุญาตนะครับมาต่อเสื้อหน่อย แต่ผมก็ยักษ์ผู้ถือศีล
หันหลังไปหันหลังไปนั่งหันหลังให้ครับ
เปิด
พอแล้ว พอแล้ว
สิ่งใด ที่ไม่ได้ตรงกับพ่อราหู สิ่งใดที่เป็นสิ่ง สั้นสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ขอให้ออกไปให้หมดให้สิ้น ขอให้สลายไปให้จบ ไม่ให้หลงไม่ให้เหลือ ไม่ให้ติดไม่ให้มี ตามใดๆทั้งสิ้นอ้าว โอมเดี๋ยวก่อน สมุหะเนยะสมุหนาติสมุโตสีมาคตังพันธะเสมยังสมุหะเรเอวังเอหินาเคลื่อนโมถอนพุทธรทาเคลื่อนยะเลื่อนลอยหลุดหายไปด้วยนะโมพุทธะ อ้าวขอเชิญพ่อราหูเมตตาเสด็จมาด้วยเลยอย่าให้ใครมาจดมาจ้องมาต่อมาอะไรอ่ะ มายึดร่างนี้ไม่ให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายวิชาที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อราหูเข้ามา สิงมาสู่มาประทับอยู่ในร่างนี้ขอให้เป็นยันอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ พ่อราหู รับทราบแล้วรู้แล้วแสดงตัวแสดงตนด้วยเถิด สาธุ พอเมตตาแล้วใช้ได้ของแท้
พอเจอตรงนั้น ฝืนไม่ไหว สาธุ
จะได้สบายใจไงไม่มีอะไรติดค้างติดขัดแล้วไม่ต้องมี กรรมกับใคร พวกสักมาเนี่ยมันต้องมา ผมไม่เอาดีกว่า
ผมไม่ชอบสักด้วยนะจริงนะ
อย่าเลยหลวงพ่อเดี๋ยวจะแน่นวัด
เดี๋ยวมาเต็มไปหมดเลย
อาจจะถวายก็ถวาย
เข้ามาลูก